สวัสดีค่ะ วันนี้มวยพาทุกคนมาดูบ้านสวยๆหลังนี้อีกหนึ่งหลังนะคะ หลังนี้อยู่ที่ลพบุรีนะคะ อยู่ที่พะเนียดเนาะหลังนี้เป็นทรงโมเดิร์นนะคะ จะมีขนาด 10 คูณ 6 เมตร โดยประมาณนะคะ ด้านล่างจะมีการเทพื้นให้นะคะ หนาอยู่ที่ 10 เซนติเมตรและยื่นออกมาข้างละ 60 เซนติเมตรนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ เดี๋ยวข้างในอะค่ะ ก็จะเป็นการซอยเหล็ก 6 สลับ 4 เนาะซึ่งเดี๋ยวจะมีรูปมาให้ดูนะคะ ประมาณนี้เดี๋ยวพาไปดูบนบ้านกันเลยค่ะ ซึ่งหลังนี้นะคะก็จะมี 2 ห้องนอน 1 ห้องโถง 1 ห้องน้ำแล้วก็มีเคาน์เตอร์ซิงค์ให้ด้วยนะคะ ห้องนอนจะอยู่ที่ขนาด3 คูณ 3 เมตรทั้ง 2 ห้องนะคะ ไปดูข้างในกันเลยค่ะ จุดนี้เป็น ตัวกันน้องหมานะคะ เป็นตัวกันน้องหมาซึ่งเราทำให้นะคะ แล้วก็เดินขึ้นมาบนบ้าน เป็นบันไดอยู่ที่ 5 ขั้นนะคะ ใช้เป็นไม้พื้นหน้า 10 เหมือนเดิม แล้วก็ตีปิดด้านล่างให้ด้วยนะคะ จุดนี้ ส่วนตัวลูกกรงค่ะ ตัวลูกกรงทางเดินก็จะมีราวจับให้แบบนี้นะคะ เวลาเดินขึ้นบ้าน จะใช้เป็นเหล็กกล่อง 3 และ ลูกกรงตรงนี้จะใช้เป็นเหล็กกล่องนิ้วคูณนิ้วค่ะ เดี๋ยวพาดูระเบียงหน้าบ้านกันก่อนนะคะ จุดนี้เป็นระเบียงหน้าบ้านมีขนาด3 คูณ 3 เมตร ด้านนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีทางเดินอีก 2 เมตรคูณ 4 เมตร แล้วก็มีด้านข้างนู้นอีก 1 เมตรนะคะ ก็เดี๋ยวแพลนไปเรื่อยๆ ส่วนจุดนี้จะเป็นตัวมานั่ง ซึ่งมีมานั่งให้ขนาดเมตร50นะคะ ส่วนตัวลูกกรง รอบบ้านเลยนะคะ จะอยู่ที่ขนาดประมาณ 90 เซนติเมตรถึง 1 เมตรนะคะ เดินมารอบๆบ้านตรงนี้ได้เลย ข้างบ้านนะคะ เราก็จะมีตัวไฟกิ่งให้ 2 จุดนะคะ ไฟกิ่งตรงนี้มีโคมซาลาเปาให้ 1 จุด นะคะ แล้วก็ฝ้าด้านข้างนี้ก็จะเป็นฝ้าฉาบเรียบไว้ให้ และด้านนอกก็จะใช้เป็นฝ้าระบายอากาศเหมือนทุกๆหลังค่ะ ส่วนตัวไม้ฝานะคะ อันนี้เราจะใช้เป็นไม้ฝาเชอร่า นะคะ ไม้ฝาเชอร่าจะเป็นลายเสี้ยนนะคะ แบบนี้ แต่จะเป็นสีซีเมนต์พอเป็นสีซีเมนต์ปุ๊บเราก็จะมีการทาสีรองพื้น แล้วก็ทาสีจริงทับนะคะ ซึ่งหลังนี้ลูกค้าเลือกออกโทนส้มโอรสเนาะ ก็จะได้สีมาประมาณนี้เลยค่ะ จุดกระเบื้องนะคะ หลังนี้ลูกค้าไปเลือกแถวโกบอน ไปเลือกที่โกบอนเลยล่ะค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะใช้เป็นกระเบื้องโทนออกสีส้มสีโอรส คล้ายๆกับสีผนังบ้านเหมือนกัน แล้วก็เราจะใช้เป็นยาแนวที่เป็นสีตามกระเบื้องไปเลยนะคะ แบบนี้ซึ่งลูกค้าเลือกลายเนี้ยค่ะ ทั้งหลังเลย เพราะว่า กระเบื้องตรงนี้จะไม่ลื่นมากนะคะ แล้วก็ไม่หยาบมากก็จะใช้ได้ทั้งภายในและภายนอกค่ะ จุดนี้นะคะก็จะเป็นตัวสวิตช์เปิดปิดนะคะ ตรงหน้าบ้านจะมีสวิตช์อยู่2จุดก็คือจุดนี้นะคะ แล้วก็จุดข้างบ้าน แล้วก็จะมีตัวเต้ารับให้2จุดเหมือนกันค่ะ จุดนี้แล้วก็จุดหน้าบ้านนะคะ ตัวหน้าบ้านเลยด้านบนก็จะเป็นโคมซาลาเปา2จุดนะคะ ถามว่าทำไมถึงไม่มีไฟกิ่ง เพราะปกติจะมีไฟกิ่ง ลูกค้าอยากได้เป็นโคมซาลาเปานะคะ ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้ให้ เข้ามาดูในตัวบ้านค่ะ ในตัวบ้านตรงนี้จะเป็นกระจกสูง 2 เมตร กว้าง 2 เมตรนะคะ เป็นบานเลื่อนสลับเหมือนทุกหลังเลย หลังนี้ใช้เป็นกรอบอลูมิเนียมอบขาวนะคะ กระจกเป็นสีเขียวใส จุดนี้นะคะ ภายในบ้านตรงนี้จะเป็นห้องโถงขนาด4 คูณ 3 เมตรนะคะ จุดนี้มีเต้ารับเต้าเสียบให้เฉพาะห้องโถงนี้เนาะ2จุด แล้วก็มีสวิตช์เปิดปิดตรงนี้ นะคะ ตรงนี้เดี๋ยวบอกก่อนหลังนี้มันจะมีความพิเศษอยู่ที่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นประตู สูง 2 เมตร กว้าง 80 เซนซึ่งลูกค้าทำเพิ่มเติมเพื่อเปิดออกหลังบ้านนะคะ เปิดออกหลังบ้านมีบันไดทางออกให้ด้วยนะคะ ก็จะเหมือนหน้าบ้านเลยเนาะตรงนี้ นี่นะคะ แล้วก็จะมีการเทฐานรองรอด้วยนะคะ ด้านขวามือมวยนะคะ ก็จะเป็นหน้าต่างกระจกค่ะ สูงอยู่ที่ 1 เมตร กว้าง 1 เมตร เป็นบานเลื่อนสลับนะคะ หลังนี้มีเหล็กดัดด้วยเพราะว่าลูกค้าซื้อเพิ่มนะ จริงๆแล้วใช้คำนี้ค่ะปกติจะต้องเป็นแอร์ที่แถมแต่ลูกค้าเปลี่ยนจากแอร์ไม่เอาแอร์นะคะแล้วก็มาใช้เป็นเหล็กดัดแทนซึ่งเพิ่มส่วนต่างนิดหน่อยนะคะผนังภายในห้องทั้งหมดนะคะผนังภายในห้องทั้งหมดจะใช้เป็นเชอร่าบอร์ดนะคะเป็นเชอร่าบอร์ด หนาอยู่ที่6มิลหนาอยู่ที่6มิลนะคะยิงเข้ากับตัวโครงคร่าวของเราก็คือเหล็กโครงคร่าวของเราจะเป็นเหล็กตัว C นะคะยิงผนังเข้าไปปุ๊บจะมีการฉาบเพื่อเก็บรอยต่อก่อนนะคะแล้วก็จะทาสีรองพื้นและทาสีจริงทับอีกทีหนึ่งนะคะ ผนังภายในบ้านจะเป็นแบบนี้ทั้งหลังนะคะส่วนตรงนี้ค่ะก็จะใช้เป็น ตัว CCU นะคะตัวตู้เบรกเกอร์ควบคุมไฟฟ้าใช้เป็น CCU จะมีระบบกันดูดให้ด้วยนะคะจะมีระบบกันดูดแล้วก็ตัดไฟให้ด้วยนะคะ ฝ้า ทั้งหลังจะใช้เป็นฝ้ายิปซัมบอร์ดขอบลาดหนา9มิลนะคะทั้งหลังแล้วก็จะมีการฉาบและก็ทาสีรองพื้นและทาสีจริงซึ่งสีจริงที่ เอาไว้ทาฝ้าจะใช้เป็นสีควันบุหรี่นะคะ ประมาณนี้เดี๋ยวไปดูครัวกันต่อเลยค่ะจุดนี้เป็นเคาน์เตอร์ซิงค์นะคะเคาน์เตอร์ซิงค์จะทำสูงมาอยู่ที่ประมาณ 80-90 เซนนะคะเคาน์เตอร์ซิงค์ตรงนี้มีบานซิงค์ให้มีบานซิงค์ให้เหมือนทุกหลังแล้วก็มีการเก็บสีปูกระเบื้องภายในเหมือนทุกหลังนะคะ ขอบตรงนี้จะปูกระเบื้องตรงนี้จะใช้เป็นกระเบื้องแกรนิโตนะคะด้านบน top sink เป็นกระเบื้องแกรนิโตและเก็บคิ้วให้ด้วยมีตัวอ่างล้างหน้าค่ะมีตัวอ่างล้างหน้าให้มีกระจก สูง1เมตรกว้าง1เมตรเป็นบานเลื่อนสลับให้ด้วยนะคะส่วนการปูกระเบื้องจะปูจากตัว top sink นี่เลยค่ะขึ้นไปถึงบนฝ้าเลย ทุกหลังจะปูให้แบบนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดของห้องน้ำนะคะห้องน้ำจะมีขนาดอยู่ที่2เมตรคูณเมตร50นะคะภายในห้องน้ำลูกค้าเลือกเป็นลายดอกไม้นะคะตรงผนังซึ่งจะเป็นการต่อลายหลังนี้เราก็ปูให้ได้เหมือนกันนะคะ อุปกรณ์ภายในห้องน้ำก็จะมีให้ครบเลยทั้งตัวชักโครกตัวราวแขวนผ้าฝักบัว อ่างล้างหน้า ชุดกระจกนะคะส่วนช่อง service ค่ะเราก็จะทำให้ ไว้ในห้องน้ำนี้นะคะ จุดนี้เป็นห้องนอนที่1นะคะห้องนอนที่1จะมีขนาด3คูณ3เมตรจะมีดาวไลท์ให้4ดวงมีหน้าต่างให้2จุดก็คือด้านนี้นะคะจะสูงอยู่ที่1เมตรกว้าง2เมตรเป็นบานแหวกออกนะคะและด้านขวามือก็จะสูง1เมตรกว้าง2เมตรเป็นบานแหวกออกเหมือนกันถ้าลูกค้าบอกว่าเฮ้ยทำไมถึงทำเหล็กดัดมาขวางแบบนี้นะคะขวางแบบนี้ ให้รู้ไว้ว่าลูกค้าเจ้าของบ้านที่นี่อยากได้เหล็กดัดลายนี้นะคะ เพราะลูกค้า request มาเราก็เลยทำให้ลูกค้า ที่อยู่จริงตามความต้องการของลูกค้านะคะ ส่วนในห้องนี้ค่ะ ก็จะมีเต้ารับเต้าเสียบให้2จุดนะคะ ซึ่งจะอยู่ทางด้านซ้ายมือแล้วก็ด้านหลังนะ แล้วก็มีตัวสวิตช์เปิดปิดให้ด้วยค่ะ อันนี้ก็คือห้องนอนที่1เนาะ เดี๋ยวพาไปดูห้องนอนที่2กันไป จุดนี้เป็นห้องนอนที่2นะคะ ซึ่งตรงนี้สามารถเปิดได้เป็นบานแหวกออก สูงอยู่ที่2เมตร กว้างอยู่ที่2เมตร เป็นบานแหวกออกนะคะ แล้วก็มีมุ้งลวดให้ด้วย แบบนี้นะคะ เข้ามาข้างในกันเลยค่ะ ข้างในจะมีขนาดอยู่ที่3คูณ3เมตร อย่างที่บอกไปนะคะ มีตัวเต้ารับเต้าเสียบให้ทางด้านซ้าย และด้านขวานะคะ มีดาวไลท์ให้4จุดเหมือนกัน ส่วนห้องนี้จะมีหน้าต่างอยู่แค่จุดเดียวค่ะ จะมีหน้าต่างอยู่แค่จุดเดียวก็คือสูง1เมตร กว้าง2เมตร เป็นจุดนี้นะคะ มีให้1จุด หลังนี้นะคะ ทั้งหลังลูกค้าจะเลือกเป็นบัวออกสีน้ำตาลเข้มนะคะ ทั้งบัวบนและบัวล่าง ลูกค้า อยากได้ตัดกับสีตัวบ้านนะคะ ซึ่ง ถ้า มาเห็นหลังจริงๆอะค่ะ จะสีสวยมาก เพราะว่าไม่ได้ส้มแป๊ดแต่ออกเป็นส้มโอรส สวย คือโทนสีอะสบายตาสวย ยังไงก็มาดูกันได้ ส่วนประตูค่ะ หลังนี้ก็จะใช้เป็นประตู อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นไม้เนาะ แต่เป็นไม้ที่เคลือบมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นประตูสูง2เมตร กว้าง2เมตร เอ้ย สูง2เมตร กว้าง1เมตรนะคะ เจาะลูกบิดบานพับใส่ให้พร้อมแบบนี้เลย อันนี้นะคะ ฝากลูกค้านะคะ ท่านใดที่อยากสร้างบ้านน็อคดาวน์กับมวยนะคะ ก็ทักไลน์มาได้เลย ทักแชทมาได้เลย ส่วนคนที่กำลังดูช่องผู้หญิงสร้างบ้านอยู่นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปบ้านหลังอื่นๆนะคะ ฝากด้วย สวัสดีค่ะ